สินค้า ซึ่งเป็นเกษตรที่เขาเรียกบอกว่าเป็นสินค้าทองของชาวไทยนั่นก็คือทุเรียน ปัญหาอย่างนี้ครับ รัฐบาลนะครับจะต้องมีการแนวทางในการแก้ไขปัญหาแต่ต้องบูรณาการร่วมกัน เราต้องยอมรับว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับทุเรียนในราคา200กว่าบาทปีนี้นะวันนี้ครับ ที่ผ่านมาในวันที่8เนี่ยนะครับทุเรียนเราราคา230ถึง250 บาท มันผันผวนเกิดขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับสับสนโดยเฉพาะเกษตรกรและลงผู้ค้าทุเรียน นะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่จะดึงในเรื่องของนะครับผลทุเรียนออกต่างประเทศ ทำให้ส่งผลในเรื่องของ ปัญหาอย่างหนักหน่วงส่งไปตั้งแต่วันที่7ที่8นะครับมีปัญหาเมื่อวันที่10นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด่านกากรวดนะครับพืชของจังหวัดชุมพรได้ส่งทุเรียนออกไปประมาณ100ตู้ ส่งผลให้ตีทุเรียนกลับมาหมดเลยครับ ทำให้พ่อค้านะครับและล้มประกอบการต่างๆขาดทุนกันย่อยยับต้องมีการกรวดมีการห้องแลบมีการที่จะต้องมีใบเซอร์ออกไปทุกตู้ นะครับใบรับรองออกไปทั้งผลกรวด นะครับของสารตกค้าง DY2 นะครับและสารแคดเมียม เขาตีของกลับมาทำให้ราคาทุเรียนตกต่ำอย่างมาก และเกิดการกระหนกต่อผู้ค้าและ เกษตรกรขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะในเรื่องของราคาผลผลิต ช่วงจังหวะนี้ครับโดยเฉพาะพ่อค้าคนกลางที่มีหัวในทางการค้าเนี่ยจะไปกดราคากับพี่น้องชาวเกษตรกรโดยอ้างเอาในสิ่งที่ต้องประกอบในเรื่องของการส่งออก เพราะพืชตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศชาตินะครับเป็นเดือนแสนล้านทุกปี โดยเฉพาะใน ระยะช่วงนี้ครับ ของภาคใต้กำลังออกสู่ตลาดเพื่ออะไรครับเพื่อตั้งใจที่จะไปขายในช่วงตรุษจีนของ ประเทศจีน การทำทุเรียนนอกฤดูการทำทุเรียนทวายเนี่ยครับ เขาต้องคำนวณระยะเวลาตั้งแต่เริ่มทำใบเริ่มฉีดสารนะครับและเริ่มมีการเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูกาล วันที่จะต้องส่งออกกี่วันจะถึงตลาดของประเทศจีน ไปครับตั้งใจว่าเดี๋ยววันที่26 27นี้ไปเปิดตู้กันนะครับเริ่มทยอยออกนะครับโดยเฉพาะทุเรียนทางภาคใต้จังหวัดชุมพรจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเดินทางออกสู่นอกประเทศเพื่อตั้งใจที่จะไปขายในราคาที่มีราคากันตลอดทุกปีก็ในช่วงของตรุษจีน พอเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ ผมตั้งเป็นประเด็นนิดหนึ่งว่าทำไมไม่เกิดปัญหาในช่วงระยะ2 เดือนที่ผ่านมา ทำไมปัญหาตัวนี้มาเกิดในระยะนะครับที่เป็นช่วงจังหวะที่ทุเรียนนอกฤดูออกสู่ตลาด ตอนนี้ลงไปทำสัญญาเรียบร้อยครับ ถ้าสุกแก่ไว้ที่ต้นไม่ได้ครับร่วงครับ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่วันที่7ที่8ที่ผ่านมาพอส่งตู้กลับเมื่อวันที่11เนี่ยครับ พ่อค้าทุเรียนทั้งหมดไม่กล้าที่จะไปตัดทุเรียนออกจากแปลงทุเรียนได้ วันนี้เกิดมาถึงวันที่16ครับระยะเวลา1ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่16เนี่ยครับ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ทุเรียนต้องร่วงลงสู่โคนต้นทุเรียน เกิดปัญหาตั้งแต่เรื่องของการขาดทุนครับเพราะเราควบคุมในเรื่องของต้นทุนการผลิตกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้รัฐบาลควบคุมในเรื่องของผลผลิตไม่ได้รัฐบาลยังควบคุมในเรื่องของการส่งออกไม่ได้ มันสำปะหลังสับปะรดนะครับข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างในพืชการเกษตรนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยืนอยู่บนนะครับเป็นเสาหลักให้กับประเทศ ดูกันง่ายๆครับ ทุเรียนมีปัญหาเนี่ยครับ ยังไม่มีห้องแลบเป็นของตัวเองครับ เมื่อเช้าเนี่ยครับมีเพื่อนตั้งกระทู้ถามไปนะครับมีเพื่อนหารือในสภามากเยอะแยะเลยนะครับและเราต้องยอมรับว่าตั้งแต่วันที่11จนถึงณปัจจุบันเนี่ยครับ ในสื่อออนไลน์ทั้งหมดในเรื่องของทุเรียนเนี่ยออกมาเยอะแยะครับ ออกมาตีแผ่กันเยอะแยะในปัญหาทั้งหมด อนาคตของสวนทุเรียนมันจะดับวูบในเมื่อรัฐบาลไม่ได้มีการเตรียมการ กรมวิชาการการเกษตรครับ กรมการค้าภายในครับ ทูตเกษตรครับ ท่านอาจทำอะไรกันอยู่ครับ เมื่อเช้าตอบได้อย่างไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับความชัดเจนไม่เกิดขึ้นระยะเวลาที่คำนวณกันไว้ประมาณ20 ถึง 30 วันเนี่ยครับ ทุเรียนเขาไม่ร่วงกันหมดแล้วครับ และพี่น้องชาวเกษตรกรเอาเงินที่ไหนไปปลดหนี้ธกส.เพราะความหวังของเขาเนี่ยอยู่บนต้นทุเรียนนะครับ สิ่งนี้ครับวันนี้ผมเลยต้องมายื่นในเรื่องของญัตติด่วนเพื่อตั้งใจให้รัฐบาลได้ตื่นตัวได้ตระหนักและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน รอไม่ได้ครับ รออีกเดือนนึงครับ ทุเรียนทางโดยเฉพาะทางนครศรีธรรมราชนะครับถ้ารออีกเดือนนึงจบแน่นอนครับเหลือแต่ต้นกับขั้วทุเรียนอยู่บนต้น อย่าให้ไปตกอยู่ที่เกษตรกรผู้มีความคาดหวังปีละ1 ครั้งเลย ทุเรียนภาคใต้ออกมาทั่วได้ทั้งปีครับ ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนี่คือจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ในช่วงระยะเวลาทุเรียนนอกฤดูก็คือมกรากุมภามีนา เดี๋ยวเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาครับ ทุเรียนที่จะออกมาสู่ตลาดวันหนึ่งประมาณ 500-600 ตู้เนี่ยออกจากภาคตะวันออกครับ ถ้ารัฐบาลยังไม่ได้เตรียมการยังไม่ได้เตรียมตัวเชื่อเหลือเกินครับสิ่งที่จะตอบกลับมาให้หาพี่น้องประชาชนหาพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ด้วยความลำบากครับท่านประธานครับเพราะงั้นแล้ววันนี้ครับ ผมเองนั้นผมตั้งใจเหลือเกินว่า รัฐบาลต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ถ้าลงทุเรียนทุกลงขาดทุนนะครับขาดกำไรโดยเฉพาะตู้ละ5 ล้านบาท โดยค่าขนส่งทั้งไปทั้งกลับบวกเข้าไปอีกครับท่านประธานครับ และผลทุเรียนที่กลับมาสู่เมืองไทยจากจีนมาไทยอีกเนี่ยครับมันเกิดเน่าเกิดเสียขึ้นมาเขาขาดทุนนะครับ พอขาดทุนแล้วผมนำเรียนท่านประธานครับเขาจะเอาเงินที่ไหนนักหนาที่มาซื้อให้เกษตรกรในราคาที่เขาทำสัญญากันไว้ในสวน เราต้องเตรียมการทุกอย่างในเรื่องของทุเรียนในเรื่องของพืชเกษตรทุกตัว จะให้ทุเรียนมาเป็นพืชเกษตรอีกตัวนั่นแหละครับ นะครับในเรื่องของการแทรกแซงราคาในเรื่องของทุเรียนมาเทอยู่บนถนนนะครับเอาไปปิดศาลากลาง นะครับเหมือนกับยางเหมือนกับปาล์มที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกว่าอย่านะครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเลยเพราะประชาชนคนไทยเนี่ยครับมีความคาดหวังกับพืชตัวนี้มากเขาคิดว่าเขาจะเอาครอบครัวไปได้เขาคิดว่าเขาจะส่งลูกเรียนได้เขาคิดว่าเขาจะ ไปปลดหนี้ปลดสินได้ ท่านประธานต้องยอมรับครับ ข่าวนี้ครับไม่ได้เป็นแค่ตรงนี้ครับ มันมีกันทั่วโลกครับ เพราะงั้นแล้วประเทศอื่นเขาไม่มีปัญหากันประเทศไทยทำไมต้องมีปัญหาในเมื่อรัฐบาลต้องเตรียมการเพื่อการป้องกัน และการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ผมเองเอาหารือในสภาหลายครั้งตั้งแต่สารแคดเมียมครับ ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีบ่งบอกเลยว่าพื้นที่จังหวัดชุมพรมีปัญหาสารแคดเมียมมันเป็นเกิดเพราะเหตุอันใด น้ำที่รดทุเรียนหรือปุ๋ยที่เอามาใส่ทุเรียนหรือยาที่เอามาฉีดทุเรียน ยังไม่มีคำตอบให้พวกเราเลยครับ ตัววันนี้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็เพราะประเทศจีนเขากาไว้เลยว่าไม่ให้นำเข้าประเทศเขา มีเวลาพอที่จะทำเรื่องนี้ไหมครับ เพราะเวลาเราเหลือน้อยมาก ถ้าปล่อยเวลาให้รัฐบาลไปหรือว่าครม.ไปจัดการเรื่องนี้ไปเวลาไป30 วันนะครับผมสงสารคนนครศรีธรรมราช ผมสงสารคนจังหวัดชุมพร ผมสงสารคนสุราษฎร์ธานีความหวังเขามีอยู่ประมาณสักแสนกว่าล้านนะครับไม่ใช่น้อยนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ของประเทศ เป็นรายได้ที่ประเทศนี้จะได้รับในเรื่องของการส่งออก เคยเหลียวกันไปดูนะครับ การส่งออกทุเรียนแต่ละปีเนี่ยครับ ของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นหลักล้านล้านบาทนะครับ และเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชเกษตรที่ส่งออกนะครับแล้วได้ราคาและส่งออกทำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศอย่างมากมายก็คือทุเรียนอย่างเดียว และเป็นพืชที่ยังไม่ต้องไปเที่ยวแทรกแซงราคานะครับและเป็นพืชที่ยังไม่ต้องไปทำในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการที่จะต้องไปเยียวยาเขา แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ปล่อยให้ปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อ สักวันหนึ่งนะครับทุเรียนจะไปกองอยู่หน้าศาลากลาง ทุเรียนจะไปกองอยู่ที่ถนนเพชรเกษมหรือถนน41นะครับโดยเฉพาะในโซนภาคใต้ถ้าทุเรียนไปกองปุ๊บเนี่ยครับ รถขนส่งก็เดินทางมาไม่ได้อีกเพราะมีถนนเส้นเดียว เพราะนั้นในวันนี้ครับเป็นวันที่ผมบอกตั้งแต่หลายครั้งถ้าย้อนกลับไปที่ผมหารือเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นมหากาพย์ของทุเรียน เรารอไม่ได้หรอครับ รอไม่ได้เลยครับมันต้องจบภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องออกไปทำหน้าที่กันทุกภาคส่วน ทูตเกษตรไปเจรจาการค้าผ่อนปรนเขาได้ไหม ให้เขาออกด่านกรวดทั้งหมดจุดกรวดคนกรวดทั้งหมดของประเทศจีนเนี่ยมาอยู่ในด่านริมชายแดนได้หรือเปล่า เพื่อจะง่ายในเรื่องของการขับเคลื่อน ง่ายในเรื่องของการส่งออก ผมยอมรับครับ นับการปฏิบัติทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพิธีการในเรื่องของการกรวดตู้สินค้าทุเรียนจะส่งออกนอกประเทศ ท่านประธานรู้ไหมครับ จังหวัดชุมพรนะครับมีลงทุเรียนประมาณ400ลง นะครับมีพ่อค้าอยู่ประมาณ400เจ้าที่จะซื้อทุเรียนนะครับแต่คนกรวดส่งตู้ออกจากจังหวัดชุมพรอยู่ที่ไหนครับท่านประธานครับอยู่จังหวัดระนองครับ การส่งออกจากจังหวัดระนองไปให้พม่าเหรอครับ ดูนะครับท่านประธานครับ มันสมควรแล้วเพราะทุเรียนนี้ไม่ใช่เกิดเมื่อปี65ครับทุเรียนนี้เกิดมาเป็น 20-30 ปีแล้วครับที่จังหวัดชุมพร แต่พนักงานคนกรวดนะครับผู้กรวดเนี่ยนะครับ เพื่อการส่งออกเนี่ยครับด่านกรวดพืชอยู่ที่ท่าเรือระนอง กว่าจะเดินทางมาถึงจังหวัดชุมพรกว่าจะมาเซ็นให้เขาเอาตู้ออกเนี่ยผมถามท่านประธานครับยุ่งยากจากเจ้าหน้าที่ไหม ถ้ามาช้า การส่งออกก็ช้า การ packing ก็ช้า การขับเคลื่อนทั้งหมดช้าหมดครับ ไปดูครับ สี่แยกเขาปีบครับรถทุเรียนติดประมาณ100 กว่าคัน กว่าจะผ่านไฟแดงได้ แล้วที่ลงนี่ครับแต่ละลงรถมีประมาณ100 ถึง 200-300 คันรถเกษตรกร จะทันเวลาเหรอครับ เพราะงั้นแล้วฝากท่านประธานถึงรัฐบาลนะครับ จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ผลิตทุเรียนมากที่สุดในโซนภาคใต้ รองลงมาคือนครศรีธรรมราช นะครับอันดับ3คือสุราษฎร์ธานีอันดับ4ก็คือน่าจะเป็นพื้นที่ของท่านประธาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่นี้สิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ ข่าวประโคมออกมาผมก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่จริงนะครับห้องแล็บที่จะไปกรวดสารเนี่ยครับ Basic Yellow 2เนี่ยไม่มีในประเทศไทย ประหลาดนะครับ เพราะว่าสารตัวนี้ไม่มีแล้วประเทศไทยที่รับผลผลิตออกมาจากประเทศอื่นๆนำเข้าสู่ประเทศไทยผลไม้เนี่ยครับ เอาอะไรมานะครับเพื่อกรวดเพื่อรู้ว่าสุขภาพของคนไทยที่บริโภคออกไปเนี่ยครับ มันจะเป็นปัญหากับคุณภาพชีวิตของเขาไหม แปลกนะครับเพราะงั้นแล้วกระทรวงเกษตรครับ กรมวิชาการเกษตรครับ ผมอยากถามตรงๆว่าท่านทำอะไรกันอยู่ ผมอยากจะให้ท่านประธานสื่อไปถึงรัฐบาลว่า พวกเราชาวเกษตรกรชาวจังหวัดชุมพรชาวนครศรีธรรมราช ชาวสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรารอไม่ได้ รอไม่ได้ในช่วงจังหวะฤดูของการเก็บเกี่ยวเนี่ยครับ เพราะทุเรียนถ้ามันไม่สุกเราเก็บเกี่ยวไม่ได้แต่ถ้ามันสุกแล้วมันรอในเรื่องของการขั้นตอนการตรวจสอบไม่ได้ หาแนวทางกันเลยครับเจรจาสิครับทูตเกษตรก็มีครับ ทูตพาณิชย์ก็มีครับ จับมือกันสิครับ แล้วก็ขอร้องไปถึงกรมการค้าภายในลงพื้นที่ไปควบคุมในเรื่องของการ กดราคาของพ่อค้าคนกลางต่อไป วันนี้ที่ยื่นญัตติเนี่ยนะครับเรายื่นเพื่อตั้งใจที่จะให้รัฐบาลได้มีการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด ผมเสียดายครับถ้าญัตติตัวนี้ได้เข้าตั้งแต่เมื่อเช้าผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกที่เดือดร้อนนะครับ อภิปรายกันเยอะแยะ แต่ตอนนี้มันเวลาที่มันล่วงเลยมานานพอสมควร เพราะเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเรา ปีหนึ่งเป็นล้านล้านบาทมันหาพืชตัวไหนที่จะไปทดแทนได้ล่ะครับท่านประธาน พื้นที่ที่มีสารแคดเมียมอยู่ในทุเรียนครับประกาศเป็นพื้นที่สีแดงด่วนที่สุดครับ เพื่อเราจะต้องไม่ต้องลงทุนชาวบ้านที่ตาสีตาสาครับพี่น้องชาวเกษตรกรไม่รู้เรื่องหรอกครับ ไม่รู้ว่ามาจากน้ำมาจากปุ๋ยมาจากยาไม่รู้แน่นอนครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมขอฝากท่านประธานถึงรัฐบาลนะครับ ถ้ามาถึงประเด็นนี้แล้วมาถึงณเวทีแห่งนี้แล้วมาถึงณเวลานี้แล้วเนี่ยครับช่วยครอบคลุมในเรื่องของต้นทุนการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรด้วย ไปดูเรื่องราคาปุ๋ยเรื่องราคายาอ้างว่า มีสงครามปุ๋ยขึ้นกระสอบละ1,000 กว่าบาทเวลานี้ยังไม่ลงเลยครับ แต่ทุเรียนครับราคาผันผวนตลอดมันสำปะหลังครับราคาผันผวนตลอดอ้อยครับราคาผันผวนตลอด ข้าวครับราคาผันผวนตลอดแต่เราไม่เคยได้คิดว่ามาลดต้นทุนให้พี่น้องชาวเกษตรกรแบบไหน กระทรวงเกษตรจะไปแจกพอดออย่างเดียวไม่ทันกินหรอกครับ ต้องไปดูหน่อยครับ ทำยังไงให้ราคาปุ๋ยมันลง ทำยังไงให้ราคาของเคมีภัณฑ์มันลงเพื่อรองรับ
ครับ ท่านวิจารณ์ครับคุณอาสรุปได้นะครับ ตอนนี้ 22 นาทีแล้วนะครับครับสรุปได้แล้วครับ
ต้นทุนให้กับเกษตรกร ผมกำลังจะสรุปครับท่านประธานครับ ชีวิตเกษตรกรเนี่ยครับมันเป็นชีวิตที่ ยืนบนปลายเข็มตลอดเวลา ผมไม่ได้ว่าแต่สวนทุเรียนนะครับนาข้าว มันสำปะหลัง อ้อย นะครับ และพืชตัวอื่นที่ผมไม่ได้เอ่ยเนี่ยมันเป็นปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างมากมาย ผมขอสรุปให้ท่านประธานอย่างนี้ครับ เดือนธันวา ปลายปี 67 เราเกิดปัญหาน้ำท่วม พี่น้องชาวเกษตรกร ร้องไห้กันระงม โดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนทุเรียนที่น้ำท่วมขัง เกิดต้นตายล้มตายกันไปหมด พอมาเดือนมกราคมคนที่ยังลืมตาอ้าปากได้บ้าง คิดยังมีความหวังได้บ้าง กลายเป็นปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้น ผมวิงวอนท่านประธานนะครับฝากถึงรัฐบาลเอาจริงเอาจังเลยครับ มาดูเรื่องกระดูกสันหลังของชาติกันนะครับ หมออุ้มชูพี่น้องชาวเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศให้ลืมตาอ้าปากและแก้ไขปัญหาให้เขานะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ